เวลา8นาฬิกา20นาทีพระบาทสมเด็จพระเจ้าหิ่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีสเสด็จพระราชดำเนินไปยังโรงแรมเดลิเจนชามบีชรีสอร์ทอําเภอชะอำจังหวัดเพชรบุรีเพื่อประทับเรือริบจากชายหาดโรงแรม, The um Beach มเดริเจนชามบีชรีสอร์ทเสด็จพระราชดำเนินไปยังเรือใบรุ่น IRC Cero ซึ่งเป็นเรือใบที่สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี จะส่งใช้เข้าร่วมการแข่งขันเรือใบข้ามอ่าวในมหกรรมกีฬาเรือใบเฉลิมพระเกยียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา6รอบ28กรกฎาคม2567โดยทรงลงแข่งขันในทีมวายุประเภทเรือ T.P. 5 2หมายเลขเรือ T.H.A. 72มีสมาชิกในทีมจำนวน14คนในจำนวนนี้มีนักกีฬาเรือใบทีมชาติไทย2คนเข้าร่วมทีม เมื่อสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีประทับเรือใบแล้วพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวประทับเรือริบไปยังชายหาดโรงแรมเดอะริเจนชอัมบีชรีสอร์ทเพื่อสเสด็จพระราชดำเนินไปประทับเฮลิคอปเตอร์พระที่นั่งไปยังเรือหลวงภูมิพลอดุลยเดชทอดพระเนตรการแข่งขันเรือใบข้ามอ่าวโดยเรือหลวงภูมิพลอดุลยเดชจะแล่นเคียงคู่ไปกับเรือใบที่สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงทําการแข่งขัน โดยเริ่มทรงเรือใบเมื่อเวลา10นาฬิกา45นาทีเส้นทางเริ่มต้นจากชายหาดโรงแรมเดลิเจนชอำบีชรีสอร์ทอำเภอชะอำจังหวัดเพชรบุรีไปยังอ่าวเตยงาม หน่วยบรรชาการนาวิกโยธินอำเภอสัตหีบจังหวัดชนบุรีใช้เวลาในการแข่งขันประมาณ5-6ชั่วโมงโดยสมเด็จพระนงางเจ้าพระบรมราชินีทรงมีทักษะด้านการบังคับหางเสือเพื่อให้เรือแล่นไปในทิศทางที่ต้องการซึ่งระหว่างการแข่งขันเรือใบจะทรงทำหน้าที่ต่างๆอาทิการชักใบเรือการปรับใบเรือซึ่งในครั้งนี้ใช้รูปแบบการแล่นเรือแบบขวางทางลม สำหรับการแข่งขันเรือใบข้ามอ่าวครั้งนี้มีเรือใบประเภทต่างๆเข้าร่วมการแข่งขันจำนวน24ลำมีนักกีฬาจากประเทศไทยและนักกีฬาต่างชาติจาก7ประเทศเข้าร่วมการแข่งขันจำนวน101คนอาทิออสเตรเลียเนเธอร์แลนด์สหาร,ราชอาณาจักรฝรั่งเศสเยอรมนี Germany. และต่อมาเวลา15นาฬิกา31นาทีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพระทัพเฮลิคอปเตอร์พระที่นั่งจากลานจอด ter, เฮลิคอปเตอร์เรือหลวงภูมิพลอดุลยเดชเสด็จพระราชดำเนินมายัางสนามเฮลิคอปเตอร์ชั่วคราวหน่วยบัญชาการนาวิกโยธินอำเภอสัตหีบจังหวัดชนบุรีโดยมีนายทวัชชัยศรีทองผู้ว่าราชการจังหวัดชนบุรีผู้พิพากษาสารดีกาช่วยทำงานชั่วคราวในตำแหน่งอธิบดีผู้พิพากษาภาคสองผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่14ผู้บัญชาการหน่วยบัญชา กานาวิกโยธินผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค2พร้อมข้าราชการเฝ้าทูลอองทุลีพระบาทรับเสด็จก่อนประทับรถยนต์พระที่นั่งเสด็จพระราชดำเนินไปยังเรือนรับรองที่ประทับ เวลา16นาฬิกา18นาทีภายหลังจากสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงแข่งขันกีฬาเรือใบข้ามอ่าวถึงอ่าวเตยงามโดยบัญชาการนาวิกโยธินกองทัพเรืออำเภอสัตหีบแล้วประทับเรือริบสเสด็จพระราชดำเนินออกจากเรือใบรุ่น i r 4 0โหมายเลขเรือ t h a 7 2มายังหาดเตยงามบริเวณอนุสรสถานราชนาวิกโยธิน สำหรับการแข่งขันกีฬาเรือใบข้ามอ่าวเส้นทางอ่าวหน้าโรงแรมดีเจนชะอําบีชรีสอร์ทอำเภอชะอําจังหวัดเพชรบุรีถึงอ่าวเตยงามหน่วยบัญชาการนาวิกโยธินกองทัพเรืออำเภอสัตหีบจังหวัดชนบุรีระยะทาง45ไมล์ทะเลทีมวายุใช้เวลาในการแข่งขัน4ชั่วโมง33นาทีโดยเริ่มการแข่งขันจากจุดเริ่มต้นเวลา10นาฬิกา45นาทีถึงจุดเข้าเส้นชัยเวลา15นาฬิกา18นาทีซึ่งเข้าเส้นชัยเป็นลำดับที่1 ในที่นั้นพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทอดพระเนตรการแข่งขันกีฬาเรือใบพร้อมพระราชทานกำลังพระราชารุตไทยแก่สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีขณะการแข่งขันเรือใบเมื่อสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเสด็จพระราชดำเนินถึงยังอ่าวเตยงามโดยบัญชาการนาวิกโยธินกองทัพเรืออำเภอสัตหีบ ประชาชนที่มาเฝ้าทูลลอะองทุลีพระบาทพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีต่างเปลงเสียงถวายพระพรทรงพระเจริญดังกึกก้อง